นี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็วัดระดับขึ้นไปกันนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับก็สามสิบสองเซนเหมือนกันนะครับ สามสิบสองเซนแล้วเราก็ติ๊กไว้นะครับ เราก็จะวัดจากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เราก็จับใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเรา ไม่จัดการวัดระดับเอาไว้นะฮะเราจะเอามาตกที่เป็นเกณฑ์ไม่ได้ เพราะว่าขาเหล็กอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนั้น ตัวนี้อ่อนนะครับ ตัวนี้มันจะงอขึ้นงอลงได้นะฮะเกณฑ์ตัวที่เรา mark เอาไว้นะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ ที่เราหาระดับเอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับ เออ แล้วเราก็ทำการยึดติดตั้งขาเข้าไปนะครับ ตัวล่างนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ เหมือนกัน นะครับสองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับ ระดับเรา หาไว้แล้วนะฮะตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นใสนะครับ ตัวแผ่นใสเราก็จะมองได้ง่ายนะฮะว่าระดับจะอยู่ตรงไหน เราก็ดัดขามันนะครับ ให้มาเข้าสันมันตรงนี้นะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ อันนี้คือ ด้านข้างนะครับ การติดตั้งนะฮะตัวนี้เราก็ยิงสกรูเข้าไปเหมือนเดิมครับผม ก็จะยิงก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะ ตัวนี้ก็จะมาค้ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เราก็ยึดทุกตัวนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะตัวนี้นะครับ นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ บานเกล็ดโรงงานนะครับ ก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับ สีขาว สีเทา แล้วก็สีใสนะครับ ที่ทาง บริษัทของเราได้มีจำหน่ายนะฮะเป็นเอ่อ พี วี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นใสนะ ก็จะ ไม่มีใยแก้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นใส โปร่งแสงเลยนะครับ